ขายดีมากเลยเป็นหมดแล้ว ดีแล้วนี่หมดแล้วเหรอ
ปลาร้าหมดแล้วพ่อเหลือแต่ปลาส้ม
ทำงานทำงานทำงาน ทำงานไปทำงานไปนะ โอกาสวันนี้ คนคนให้โอกาสเรา แต่ตัวเราเองใช้ให้โอกาสตัวเราเองหรือเปล่า วันนี้เราต้องกลับมาคิดว่าเราต้องให้โอกาสตัวเราเองแล้วทุกอย่างมันจะหมดเลยแต่ถ้าวันใดที่เรายังไม่ให้โอกาสตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่จบไม่สิ้น มันก็ถูกสังคมอย่างเงี้ยมันอยู่เงี้ยสังคมเขาเปิดโอกาสให้ตลอดเวลา นะถ้าผมรู้จักการให้โอกาสแล้วก็ให้โอกาสตัวเองให้โอกาสตัวเองกลับมาทำงาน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 แล้วเขานิ่ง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  ใช่ไหม ทุกคนพร้อมจะให้โอกาสแต่ตัวเราเองไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย มันเกิดอย่างนี้ไงนะเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองซะ นะจะได้ทำมาหากินมันแป๊บเดียวเองมันไม่ได้เยอะ ของมึงกันเล็กๆนะ ของกูถ้าคิดแบบมึงเนี่ย คงก็จะภาคมั้งไม่ได้อย่าอย่าอย่าไปคิด ดูแบบให้ให้มันให้คนเขารักเราดีกว่าใช่ไหม นะค้าขายไปค้าขายไปทำหากินไป เออ เออแล้วเป็นไงขายได้สักตัวยัง
ใช่แล้วพ่อ
ได้ตัวเลย เอาโอเคลูก
ขายดีมากเลยเป็ดหมดแล้ว
ไป เลยดีแล้วนี่หมดแล้วเหรอ
ปลาร้าหมดแล้วพ่อเหลือแต่ปลาส้ม
เหรอ
ปลาส้มหมูส้มใช่ครับ
เดี๋ยวทำอีกทำอีกวันนี้โอกาสเข้ามาแล้วไงเขาเปิดพื้นที่เปิดโอกาสแล้วไง
ครับ
นะ
ครับ
เราเหลืออย่างเราเราเราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองเปล่าเราเราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเราเอง ขายอย่างเดียวขายอย่างเดียวเราเราเราสู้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 จะได้
ครับ
นี่กระเป๋าควายก็อร่อยมากนะปกติเนี่ย
โอเคเอาไปกับพี่
ก็มา
อ้อมได้ไหม
บุ๋มค่ะกล้องนี้นะคะ อ่ะ อ่ะค่ะกล้องนี้ค่ะ
อุดหนุนกันนะครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
อุดหนุนจั๊กกะบุ๋ม
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ
ปลาร้าปลดหนี้ปลาร้าปลดหนี้มา
ขอขอกล้องนี้ด้วยนะคะขอจั๊กกะบุ๋มจ๋า เรียกว่าปลาร้าปลดหนี้เลยใช่ไหมคะ
ปลาร้าปลดหนี้เลย ปลาส้มปลดหนี้ปลาร้าปลดหนี้เลยของจั๊กกะบุ๋มเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ